ถ้าโคลาโบเดือนหน้าเป็น Hunter Hunter นะครับ พี่จะทำคลิปขับมอเตอร์ไซค์ไปเขาพนมรุ้งแล้วไปเปิดกาชาอยู่บนเขาพนมรุ้งอ่ะจัดไป ถ้าพี่เปิดอา <laughs> ถ้าพี่เปิดอาพับยันบนเขาเอาสิถ้ามันจะไปอาพับบนเขาก็เอา ID Line นะครับนี่ไปพร้อมกันนะนี่ตรงฟันเฟืองนะ มองไม่เห็นใช่ไหม อ่ะ ตรงฟันเฟืองนี่นะ ฟันเฟืองตรงนี้นะครับเห็นไหมเห็นไหมกดเลยนะปาบเข้าให้ มับข้อมูลของฉันนี่กดคัดลอกไปเลยครับกดนะหนึ่งจิ้มทีโอ้ไม่ต้องจิ้มแรงนะ <laughs> แล้วนี้เราก็เข้าไปทำแบบสอบถามครับ มา แล้วพี่ก็จะได้ทำข้อหนึ่งใหม่อีกครั้ง <laughs> พอมาถึงนี้เรากดไปปุ๊บแล้วก็วางไปเลยนะครับ โอเค เลเวลปัจจุบันนะครับของผมก็ Ultra Master นี่ตรงนี้ ภาษาในเกมก็ภาษาไทย ท่านเล่น Ranger มาเป็นเวลากี่ปีน้อยกว่าลุงตู่นะ <laughs> กรุณาระบุลีกปัจจุบันของท่านลีกเพชรนะครับปัจจุบันนะปัจจุบันนะครับ กรุณาระบุความน่าสนใจของแต่ละเนื้อหา ปานกลางกันพอมองหน้ากันติดนะครับ ดันทองเนื้อก้าวกัน <laughs> ปะโถ ขอลิงก์หน่อยฟรี โอเคผมกลับมาแล้วจ้าภูมิ โอเคครับออบบี้ไป stage พิเศษ stage พิเศษผมมองว่ามันซ้ำซากจำเจนะปานกลางไป หอคอยอนันต์หอคอยอนันต์ก็ ตอนนี้ก็โอเคผมยังโอเคก็สนุกอยู่ PVP ผมให้พีคสุดเลยสนุกมากนะครับ แล้วก็ stage event stage event ผมให้ปานกลางนะ ส่วนหนึ่งเพราะว่าคน top 100ก็จะได้ top 100อยู่ตลอดนะผมหมั่นไส้ <laughs> stage จุตินะครับ stage จุติผมให้ปานกลางนะ guild raid guild raid ผมให้สนุกแล้วกัน guild war นะครับ guild war ผมให้สนุกแล้วกัน แต่ผมเคืองมันตรงที่ว่า มันชอบรีแต่กิลโหดๆให้ผมนะ เนื้อหาที่ท่านรู้สึกว่าสนุกที่สุดคือข้อใดมันเป็นข้อไหนไปไม่ได้นะครับนอกจาก PVP นะ ท่านรู้สึกว่าเนื้อหาที่ท่านเลือกนั้นสนุกที่สุดเพราะอะไร พิมพ์ว่าอะไรดี ภาษา ได้แข่งกับผู้เล่นอื่น โอเคประมาณนี้ เนื้อหาที่ท่านรู้สึกว่าไม่สนุกเลยคืออะไร ทุกคนคิดว่าอะไรครับที่ไม่สนุกเลยส่วนตัวผมมองว่าจุติ ท่านรู้สึกว่าเนื้อหาที่ท่านเลือกนั้นไม่สนุกเพราะอะไร <laughs> ส่วนตัวนะครับมันดู เดิมๆพิมพ์สั้นๆแล้วกัน <laughs> กรุณาระบุรายละเอียดสิ่งที่ต้องการให้ปรับปรุงในเนื้อหาที่เลือกในข้อ 20อ๋อยังผมเตลิด กรุณาระบุเนื้อหาที่ต้องการให้ปรับปรุงมากที่สุดในอนาคต ส่วนตัวผมอยากให้ อ้าวเวน stage พิเศษ stage พิเศษแล้วกัน กรุณาระบุรายละเอียดสิ่งที่ต้องการให้ปรับปรุง ในเนื้อหา ให้ อยากให้เพิ่ม อะไรดี เพิ่ม ด่านให้มากขึ้น และ ไม่ซ้ำซากเนาะ จน เกินไป โอ้ยพิมพ์ผิด จนเกินไปโอเค ขอเพิ่มนะฮะขอให้ ข้อความนี้ ถูกอ่าน เน้นครับกรุณาระบุเนื้อหาหรืออีเวนท์ที่ต้องการให้เพิ่มในอนาคต อยากให้เพิ่ม อะไร stage เนาะ เขียนถูกไหม stage แบบไหน อย่างนี้ไหม อยากให้เพิ่ม stage stage พิเศษ ให้มากขึ้นเนาะ โอเค ทำไม PVP ถึง ไม่สนุกเลยพี่โดนตียับเลยใจเย็นให้ผมเดาพี่น่าจะ ตัดต่อตรงส่วนนี้ไปทำคลิป อาจจะนะครับ กรุณาระบุเหตุผลอันดับแรกที่เลือกเล่น Line Rangers โอเคเล่นง่ายเล่นง่ายนะเล่นง่ายกาชาเกลือ จบครับ <laughs> ตัวละครน่ารัก มาโอเค ประมาณนี้ ต่อไปนะ กรุณาระบุความเข้าใจที่มีต่อหัวข้อต่อไปนี้ การอัปเกรด ขั้น hyper แล้วก็ขั้นสูงสุดนะครับ ก็คือการอัพเป็นขั้น hyper กับร่าง ultra นะเข้าใจง่าย ศักยภาพ โอเค ผมก็เข้าใจ ระบบอัปเกรดอุปกรณ์ 7 ดาว อันนี้ผมก็เข้าใจนะ ก็ไม่มีอะไรมาก รูปแบบการดำเนินการ guild raid เข้าใจง่ายพอ รูปแบบการดำเนิน หอคอยอนันต์ อันนี้เข้าใจครับ เข้าใจง่าย วิธีใช้งานห้องทดลองของเลโอนาร์ด ผลิตรูปแบบ ใช้คริสตัลบอร์ดห้องทดลอง เข้าใจ กรุณาระบุเกมมือถือที่เล่นบ่อยที่สุดนอกจาก Line Rangers นี่ตอบเอาใจหน่อย ตอบเอาใจหน่อย เล่นแค่ Line Rangers เกมเดียว เราจะ mark เลยนะครับ ขอให้ <laughs> ข้อความนี้ ถูกอ่าน ไหน ถูกไหม ถูกอ่าน <laughs> เน้นนะครับ เน้นนะ <laughs> อ่ะ กรุณาระบุเรื่องที่ท่านต้องการให้ Line Ranger ร่วมโคลาโบในอนาคต โอเคไปSAO ใช่ไหมโอเค ต่อมาก็ Hunter นะ Hunter X Hunter นะ Hunter อ่ะ ต่อไปอะไร Dragon Ball นะ อ้าวกำ เฮ้ย ผมลืมวรรคใช่ไหม ใส่ให้หมดครับ <laughs> ดรา ก้อนบอล อ่ะ มีอะไรอีก แนะนำมา ที่อาจจัดไปนารูโตะนะ นารูโตะ นารูโตะ ไม่รู้ว่ามันเป็นคือการ์ตูนอะไร ผมพิมพ์ตามมั่วเลยนะตอนนี้นะ Red Off อะไร Healer ใช่ไหม Healer ครับ โอเค <laughs> อ่ะ ต่อไปผมซามูไรพเนจรแล้วกัน เดี๋ยวมันจะมีปัญหานะว่า ผมจะกดได้หรือเปล่านะ กดส่งข้อความนะซามูไรพเนจรนะ เคยดูป่ะซามูไรพเนจรอ่ะทุกคนดิแฟร์ท่าจบ มีอะไรอีกวันพีซจัดไป พิมพ์มั่วครับตอนนี้ พิมพ์มั่วมาก Demon Slayer โอเค จัดไป เหมือนผมเป็นตัวแทนหมู่บ้านเนาะ แต่กดส่งได้หรือเปล่าผมยังไม่รู้นะ Demon Slayer นะครับโอเค ต่อไปเลยเหมือนพี่อยากให้เกมเจ๊งอ่ะดราก้อนบอล เอ้าเอาเขาสอบถามเรานะ เรเซโร่นะ ต่อไปสวัสดีครับเทพมรณะ เทพมรณะใช่ไหม ขบวนการห้าสีใจเย็น เดี๋ยวของพี่บ้างนะเอาสแลมดังนะครับนี่เป็นไง เก่ากึกสแลมดังนะ แล้วก็ อะไรอ่ะ ยูยูใช่ไหม ฮา กูโช ยูยูฮากูโช <coughs> เอานะหมด EQ สั่งพี่เอาดิ จัดไป EQ สั่ง <laughs> ภาษา EQ สั่ง เต็ม10กรุณาเลือกระบุเพศทำไมมันไม่เอาอันนี้ไว้ข้างบน ชายครับกรุณาเลือกอายุโอ้ยกว้างๆนะ ดูสิ <laughs> Feedback line message จะส่งข้อมูลหรือไม่โอเค ขอบคุณที่ให้ความร่วมมือตอบแบบสอบถามค่ะ Welcome to Call Back Service <laughs> โอเค เรียบร้อยฮะ สวัสดีครับโยเมะสวัสดีครับโยม ตอนเย็นฉันได้ประชุมกับทีมงานมา มีความจริงกี่เปอร์เซ็นต์ ฮะโยเมะมีอะไรก็มาบอกกันหน่อยเร็วในแชทเนี้ยมาบอกกันเลย เดือนหน้ามีโหมดใหม่ โยเมะ ถ้าพูดได้ไม่หมดก็ไม่ต้องพิมพ์แต่ถ้าพูดได้หมดพิมพ์มาเลยว่าจะมีโหมดอะไร จัดมาเลยครับอย่ากักเพราะว่า สายอภัพไม่มีกักนะบอกมาเลย อ้าวโยเมะเงียบเลยเว้ย ฮัลโหลโยเมะ ฉันไม่ได้กักทีมงานกัก คือโห อะไรอ่ะ มามันต้องมาให้สุดดิโยเมะ <laughs> For your attention I go to school by bus. Yes, thank you. Sit down please. เตียงนอน Go to bed. ถ้าเพิ่มโหมดใหม่มาก็โอเคนะครับตามที่โยเมะบอกนะ มหาศึกคนชนเทพก็แค่นั้นแหละ ถ้าคุณเปิดกาชาแล้วเกลือเราคือพี่น้องกัน